ตอนนี้นะคะหลานม่าเป็นภาพยนตร์ไทยที่คนจีนนั้นรู้จักดี โดยกำลังเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในเมืองใหญ่ๆของจีน ไม่ว่าจะเป็นปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เซินเจิ้น กวางโจว ซึ่งที่น่าเหลือเชื่อค่ะก็คือหนังเรื่องนี้ติดอันดับหนังดีมีคุณภาพระดับ 9 คะแนน บนแอปพลิเคชันโตปัน ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังมีรีวิวภาพยนตร์หนังเรื่องหลานม่าหลังจากที่คนจีนหลายๆคนเนี่ยได้เข้าไปรับชมค่ะ โดยในแพลตฟอร์มโซเชียลชื่อดังก็ยังมีหลายๆคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ มีคนหนึ่งบอกว่าเมื่อวานเนี้ยในที่สุดฉันก็ได้ไปดูหนังเรื่องหลานม่าแล้วแหละ ขอบอกว่าเสียน้ำตามากมาย แต่ว่ามีสิ่งที่น่าประทับใจที่สุด นั่นก็คือการแสดงถึงความสัมพันธ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้แหละ รู้ไหมว่าระหว่างที่ฉันกำลังนั่งดูหนังเรื่องนี้อยู่ดีๆ ฉันก็ได้กลิ่นคุณยายของฉันลอยมา โอ้โห คือตอนแรกอะมันรู้สึกขนลุกนะ แต่ว่าด้วยบรรยากาศของหนังเรื่องนี้ทำให้ฉันแบบตามไปได้ตลอดทั้งเรื่องเลยอะขอบอกว่าหนังเรื่องนี้ฉันยกให้เป็นสารคดีละกัน ขอชื่นชมจากใจจริง อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าฉันรู้สึกว่าฉันเสพติดหนังเรื่องหลานม่าคือจะบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะ และในปัจจุบันรู้ไหม เหมือนว่าทุกๆอย่างในสังคมของเราเนี่ยถูกขับเคลื่อนไปด้วยพลังที่มองไม่เห็น ทุกๆคนเนี่ยสนใจแต่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า แต่ไม่สนใจข้างหลังเลย ดูภาพยนตร์เรื่องหลานม่าสิ คุณจะเห็นว่ามีสายใยลึกๆ ที่กำลังโหยหาความรัก แต่กลับถูกดึงออกอย่างเงียบๆ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าหลังจากที่คนที่คุณรักเนี่ยจากไป เราก็ต้องร้องไห้อย่างขมขื่น สิ่งที่เศร้าที่สุดไม่ใช่ช่วงเวลาที่สูญเสียพวกเขาไป แต่ว่าทุกช่วงเวลาที่คิดถึงในอนาคตต่างหาก ผู้ชมในโรงร้องไห้ยังขมขื่นในขณะที่ชมภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่า ฉันขอบอกเลยว่าในชีวิตของฉัน ฉันไม่เคยร้องไห้แบบนี้มาก่อน เมื่อเห็นตอนจบของหนังเรื่องนี้ ตอนที่เคาะโลงศพ โอ้โห เหมือนกับว่าเป็นฉากที่แบบฉันเห็นแล้วฉันแทบจะทรุดตัวลงไป เป็นฉากที่ดึงอารมณ์ได้มากๆ และยังไงรู้ไหมฉันรู้สึกว่าเป็นการถ่ายทำที่สมจริงมากๆ รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยเก็บได้ยอดเยี่ยมเลยนะ เหมือนกับเป็นความทรงจำที่มีค่า ฉันรู้สึกว่าเป็นการแสดงออกถึงการโหยหาความรักในครอบครัวที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเลยอะอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าฉันคิดถึงหนังเรื่องหลานม่า และฉันก็รู้สึกร้องไห้ทุกทีเลย ตอนเนี้ยฉันไม่กล้าดูหนังเรื่องนี้แล้วนะ แค่ตัวอย่างหนังฉันก็ไม่กล้ามอง ฉันไม่กล้าร้องไห้ในโรงหนัง แต่ว่าฉันรู้สึกว่าเวลาจะดูหนังเรื่องเนี้ยต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลา เพราะอะไรรู้ไหมน้ำตามันไหลออกมาได้ง่ายมากๆเลยอะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าหนังเรื่องหลานม่าตอนแรกฉันคิดว่าหนังเรื่องนี้แสดงออกถึงการลำเอียง หรือว่าการรักคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่คนแก่หรือว่าผู้สูงวัยเขาคงจะแบบมีแต่ความจริงใจเนาะเขามอบให้แต่แบบสิ่งที่ดีที่สุดกับลูกหลานน่ะ ดูสิเป็นความจริงใจที่คุณยายเนี่ยอยากจะมอบให้กับหลานๆฉันไม่คิดเลย นี่ขนาดฉันไปดูหนังมาหลายวันแล้วนะ แต่ฉันยังแบบคิดถึงนึกถึงแต่ฉากในหนังเรื่องหลานม่า ตอนที่คุณยายกำลังร้องไห้อยู่บนเตียงคนเดียว ก่อนที่คุณยายจะจากไปอ่ะ โอ้โห ฉันรู้สึกว่าฉันดูฉากนี้แล้วไม่อยากจะสนใจอะไรเลยอ่ะ รู้สึกแบบเจ็บปวดมากเหลือเกิน เหมือนกับเรากำลังล้มลงบนพื้น ฉันรู้สึกว่าไม่อยากจะให้คนในครอบครัวจากเราไปเลยอ่ะ วอนเทพผู้ศรัทธาทั้งหลาย อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้เลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าภาพยนตร์เรื่องหลานม่าทำให้ฉันได้ค้นพบถึงความอบอุ่นที่หายไปนาน ฉันสัมผัสได้ถึงส่วนที่อ่อนโยนที่สุดของหัวใจ และก็มีความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนที่คุณรัก นี่คือหนังดีที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คนร้องไห้หรอกนะ แต่เป็นการสื่อถึงอารมณ์ได้อย่างดีที่สุดต่างหาก อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าฉันต้องขออภัยนะ ที่ฉันต้องกล่าวชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่าซ้ำไปซ้ำมา นี่แหละในมุมมองของมนุษย์ ทุกๆคนก็อยากจะได้ความรัก แต่ว่าบางคนเนี่ยแสดงออกมาไม่เหมือนกันนะ ฉันขอบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ทำเอาน้ำตาแตกทั้งโรง พอร้องไห้จบ โอ้ฉันรู้สึกโล่งใจอ่ะ เหมือนกับว่าได้ปลดปล่อยอะไรออกมาสักอย่างหนึ่ง แต่ว่ารู้ไหมเราอ่ะจะต้องพัฒนาต่อไปข้างหน้านะ โดยเฉพาะคนในครอบครัว ความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าหลังจากที่ฉันดูหนังเรื่องหลานม่า ฉันคาดหวังสูงเอาไว้เกินไปหน่อย แต่ฉันรู้สึกว่าหลังจากที่ฉันร้องไห้ ฉันสบายตัวขึ้นเยอะเลย และหลังจากที่ฉันออกมานะ ฉันก็รู้สึกหิวเป็นบ้าเลยอะและอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าแหมหลานม่าหลานของคุณยายเรื่องเนี้ยหน้าตาดีจังเลยนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนไทยจะทำภาพยนตร์ที่แบบละเอียดอ่อนแล้วก็สมจริงมากๆ แต่ว่าทำให้ฉันน่ะคิดถึงครอบครัวของตัวเองที่สุดเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าหลังจากฉันดูเรื่องนี้เหมือนกับเป็นการเล่าเรื่องราวครอบครัวที่มีคุณยาย แล้วก็มีช่องว่างระหว่างหลานชายกับคุณยาย ซึ่งจริงๆเนี่ยเหมือนเป็นช่องว่างที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่นะ รู้ไหมว่าบางทีเนี่ยการพูดคุยกันน่าจะช่วยสร้างสัมพันธ์ให้ดีขึ้น แต่ว่านี่แหละเป็นผลงานที่ฉันรู้สึกว่าโดนใจฉันมากๆเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าตอนที่ฉันชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่าฉันหันไปนะ มองซ้าย มองขวา มองข้างหน้า มองข้างหลัง ทุกๆวัย แต่ละคนเนี่ยมีแต่เสียงซี้จมูก ดังขึ้นทีละคนทีละคนในหมู่ผู้ชมเนี่ยหันไปทางซ้ายทางขวา ยิ่งเป็นผู้หญิงนะ โอ้โห ร้องไห้ออกมาฟูมฟาย คือเป็นหนังภาพยนตร์ที่แบบ คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุ แล้วก็เด็กๆ คือถึงแม้ว่าช่วงวัยจะต่างกันนะ แต่ฉันรู้สึกว่าเขาแสดงความสัมพันธ์และอารมณ์ในหนังเรื่องนี้ออกมาได้แบบยอดเยี่ยมมากๆเลยอะรู้ไหมปัจจุบันเนี้ยคนเราอะมีชีวิตที่โหดร้ายนะ จากเด็กจนๆคนหนึ่งกว่าจะได้รับการเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่ บางคนเนี่ยก็รอไม่ไหวนะ ถึงกับแย่งเอามรดกกัน แต่จริงๆเนี่ยภายใต้เบื้องหลัง การแข่งแย่งสิ่งต่างๆ ก็มีความรักซ่อนอยู่ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหนังไทยเนี่ยเขาจะซ่อนอารมณ์เอาไว้ได้ขนาดนี้ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าฉันลองมาดูหนังเรื่องหลานม่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่แหละ ตอนแรกฉันไม่ได้คาดคิดอะไรเลยนะ ว่าฉันมาดูหนังแล้วจะมียังไงบ้าง แต่ว่า รู้ไหมฉันคิดว่าฉันเข้ามาดูหนังเรื่องนี้แล้วฉันได้ประโยชน์อะคือตอนแรกฉันก็รู้สึกหงุดหงิดนะว่าเอ๊ะทำไมแบบครอบครัวคือหนังเรื่องนี้แสดงออกมายังไงแต่ว่าตอนจบเนี่ยดิฉันร้องไห้ออกมาในตอนสุดท้ายเลยแล้วก็แบบทุกๆคนที่เข้าชมภาพยนตร์เรื่องนี้เรียกว่าร้องไห้แทบจะทุกๆคนเลยนะคือมีแต่คนพึมพำพึมพำเสียงแบบวิจารณ์หนังเรื่องนี้คือแบบพอดูจบเรื่องนี้คิดได้อย่างเดียวฉันนึกถึงความกตัญญูขึ้นมาเลยแหละวันนี้คือความจริงใจที่สามารถแลกกับความจริงใจได้แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถเสนอให้กับทุกๆคนในครอบครัวไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนก็ตามอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าฉันจัดให้หนังเรื่องหลานม่าเนี่ยเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในปีนี้เท่าที่ฉันได้ดูมาเลยนะคือตรงกับชีวิตจริงถึงแม้จะดูธรรมดาธรรมดาแต่เป็นหนังที่แบบดูแล้วแบบซึ้งกินใจสุดๆเลยอ่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าในฐานะที่แบบเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวฉันคิดว่าเขาโครงเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเอาเรื่องจริงมาทำหรือป่ะเดาได้เลยนะว่าต่อไปจะเป็นยังไงแต่ฉันก็อดใจไม่ได้ที่จะชมหนังเรื่องนี้คือทุกฉากเนี่ยออกมานำเสนอได้ดีมากๆและคำพูดแต่ละประโยคนะฉันรู้สึกว่าคือกัดกินใจแล้วก็ซึ้งใจจริงๆไม่แปลกใจเลยอะว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงทำรายได้เยอะมากๆไม่ใช่แค่ที่เมืองไทยเท่านั้นนะที่เมืองจีนหลายๆคนก็ชื่นชมกันสุดๆเลยแหละอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าฉันเสียใจมากที่ไปดูหนังเรื่องหลานม่าตอนแรกฉันเห็นชื่อภาพยนตร์นี้ในหน้าเว็บหนึ่งนะฉันรู้สึกว่าถ้าฉันไปดูเนี่ยฉันจะต้องน้ำตาไหลแน่ๆเลยแล้วก็เป็นจริงอ่ะคือตอนที่ฉันอายุ7ขวบฉันรักยายของฉันมากฉันดูรายการหนึ่งช่อง CCTV ฉันดูคนเดียวแต่ตอนนั้นนะฉันร้องไห้ไม่ออกรู้ป่ะฉันจะคิดเลยนะว่าถ้าฉันอายุประมาณ30ฉันจะแบบไม่ร้องไห้แล้วนะถ้าเกิดฉันอายุเกิน30อ่ะแต่รู้ไหมตอนนี้ฉันเกิน30แล้วนะแล้วฉันก็มาดูหนังเรื่องหลานม่าฉันแบบดูแล้วฉันก็ร้องไห้ทุกทีเลยที่ฉันแบบดูหนังเรื่องนี้ฉันดูมาแล้ว3รอบแล้วฉันก็อธิษฐานเสมอฉันคิดถึงคุณยายทุกเมื่อเลยที่ได้ดูหนังเรื่องนี้แม้แต่กระทั่งตอนเดินออกจากโรงไม่รู้สิฉันรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้ฉันอยากจะกลับมาเจอคุณยายของฉันอีกครั้งจังเลยแล้วฉันก็คิดได้นะว่าคุณไม่รู้หรอกว่าวันไหนเนี่ยเราจะได้พบกับคนที่เรารักมากที่สุดคนในครอบครัวของเราวันที่เราเจอกันอาจจะเป็นวันสุดท้ายของคุณแล้วก็ได้โอ้โหเป็นการจากลาที่แท้จริงที่เกิดขึ้นที่หลายๆคนจะต้องยอมรับ